สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาสำรวจเส้นทางครับ ถนนราชพฤกษ์ ช่วงระหว่าง แยกบางหว้าจนถึง ถนนรัตนาธิเบศร์ ถนนราชพฤกษ์เป็นถนนขนาดใหญ่ครับ มี10ช่องจราจร ไป5ช่องกลับ5ช่อง มีทางคู่ขนานด้วยนะครับ เมื่อผมขับรถมาจากถนนเพชรเกษมเข้าถนนราชพฤกษ์ ผมจะต้องหาทางหาจังหวะ เข้าสู่ทางด่วนข้างในครับ มีช่องให้เข้าสู่ทางหลักแล้วครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของถนนราชพฤกษ์นะครับในความเห็นของผมก็คือว่า ไม่มีทางตัดครับไม่มีไฟแดง เวลาผ่านถนนต่างๆก็จะเป็นสะพานลอยข้ามไปเลย ไม่มีช่องให้ยูเทิร์นที่เกาะกลางด้วยครับ ทำให้ขับรถได้ปลอดภัยมาก แยกซ้ายข้างหน้าไปออกถนนกาญจนาภิเษกได้ ถนนจรัญสนิทวงศ์ได้ครับ ทางแยกข้างหน้าจะตัดกับถนนบรมราชชนนีครับ คือถ้าไปทางขวาก็จะเข้าไป สะพานพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวง ถ้าออกซ้ายก็จะไปตามถนนบรมราชชนนี ไปนครชัยศรี นครปฐมครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือทางยกระดับบรมราชชนนี จุดสังเกตนะครับ ตั้งแต่ผมขับมาจากแยกบางหว้า จนถึงแยกต่างระดับบรมราชชนนี ไม่ผ่านไฟแดงเลยครับ ใช้วิธีข้ามสะพานทางแยกเป็นหลักทางออกทางซ้ายมือครับ เป็นแยกสวนผัก ถ้าจะยูเทิร์นกลับรถก็ต้องชิดซ้าย แล้วไปกลับรถที่ใต้สะพาน ถึงทางแยกวงเวียนพระราม 5 ถ้าจะไปถนนนครอินทร์เข้านนทบุรีต้องชิดซ้ายนะครับ ออกทางคู่ขนาน ถ้าขับชิดขวา ตรงไปถนนรัตนาธิเบศร์ จะลงอุโมงค์ ลอดใต้วงเวียนพระราม 5 ครับ ถ้าขับรถออกทางคู่ขนานเลี้ยวซ้ายก็จะไปออกถนนกาญจนาภิเษก ถ้าเลี้ยวขวาไปตามถนนนครอินทร์ก็จะข้ามสะพานพระราม 5 ไปออกนนทบุรีแถวแถวบริเวณ แยกติวานนท์ครับ ถ้าจะออกไปบางกรวยไทรน้อยไปสะพานเจษฎาบดินทร์ ต้องชิดซ้ายออกทางคู่ขนานครับ เพื่อวนขึ้นสะพานไปสะพานเจษฎาบดินทร์ได้ ออกทางคู่ขนานขับรถวนข้ามสะพาน ไปสะพานเจษฎาบดินทร์ข้ามไปท่าน้ำนนท์ได้ครับ ใกล้จะถึงถนนรัตนาธิเบศร์แล้ว ต้องชิดซ้ายครับ เตรียมตัวออกช่องทางคู่ขนาน เพราะถ้าขับรถตรงไป ก็จะไปออกถนน 345 แต่ผมจะไปถนนรัตนาธิเบศร์ครับ ที่ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวา เข้าถนนรัตนาธิเบศร์ ก็จะข้ามสะพานพระนั่งเกล้าไปแยกแคราย ไปงามวงวานครับ ส่วนผม จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์ ไปบางใหญ่ครับ เบี่ยงออกทางซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์ สังเกตครับ ที่เห็น ตอม่อนั้นก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางใหญ่ เตาปูนครับ ที่จะถึงสี่แยกข้างหน้านะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอบางบัวทอง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป วัดสวนแก้ว บริเวณนี้คือสี่แยกบางพลูครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆมานำเสนออีกนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ